ครับเรียนผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังคุณกุลยา ตันติเตมิท ประธานสมาคมธนาคารไทยคุณผยง ศรีวณิชประธานกรรมการสมาคมสถาบันการเงินของรัฐคุณฉัตรชัย ศิริไล ประธานสมาคมธนาคารนานาชาติคุณเคลวินแทน ประธานกรรมการหอการค้าไทยและสภาหอการค้า แห่งประเทศไทยคุณกลินท์ สารสิน ประธานสภาอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยคุณสุพันธ์ มงคลสุธีเพื่อนๆสื่อมวลชนและท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ในนามของธนาคารแห่งประเทศไทยผม ต้องขอขอบคุณ หน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกหน่วยงานนะครับที่ทำงานกันอย่างใกล้ชิดครับเพื่อที่จะคลอดมาตรการที่เราจะมาแถลงวันนี้นะครับเป็นการทำงานร่วมกันอย่างใกล้ชิด ระหว่างองค์กรภาครัฐด้วยกันนะครับระหว่างภาครัฐกับภาคเอกชนด้วยกันและระหว่างเจ้าหนี้กับลูกหนี้นะครับ ท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน ถ้าเรามองไปข้างหน้าตอนนี้นะครับ สัญญาณเศรษฐกิจการฟื้นตัวของโลกค่อนข้างชัดเจนนะครับ แต่ถ้าดูการฟื้นตัวของเศรษฐกิจไทยนั้นอาจจะใช้เวลานะครับ ถ้าเราดูตอนนี้ตามตัวเลขการคาดการณ์ของเราคิดว่าในระดับในแง่ของ GDP จะกลับมาสู่สภาวะก่อนวิกฤตเนี่ยประมาณไตรมาส 3 ของ 2565 นะครับ แต่การกลับมาของ GDP ไม่ได้หมายความว่าทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติ สภาวะการจ้างงานรายได้คนก็ยังไม่กลับมาเหมือนเดิมครับ นอกจากการฟื้นตัวของเราที่จะใช้เวลาแล้วเนี่ย การฟื้นตัวก็มีลักษณะที่จะไม่ค่อยเท่าเทียมกันนะครับ ภาคอุตสาหกรรมจริงๆฟื้นค่อนข้างดีนะครับตัวเลข ดัชนีผลผลิตอุตสาหกรรมตัวเลขการส่งออกอะไรต่างๆกลับมาใกล้เคียงกับช่วงก่อนโควิดหรือในบางเคสก็แซงไปด้วยซ้ำไปนะครับแต่ตัวเลขในพวกภาคบริการอะไรต่างๆยังต่ำนะฮะยังต่ำ หลักๆก็อย่างที่ทราบกันดีมาจากเรื่องของการที่เศรษฐกิจไทยเราเนี่ยพึ่งเรื่องของการท่องเที่ยวค่อนข้างมากและการท่องเที่ยวเนี่ยยังใช้เวลานานกว่าเยอะ อย่างน้อยก็คงเห็นตัวเลขประมาณ 4-5 ปีกว่าจะกลับมานะฮะถึงระดับที่เราเคยเห็น 40 ล้านคนต่อปี ดังนั้นมาตรการนะฮะที่มีอยู่ปัจจุบันไม่เพียงพอเพื่อรองรับสถานการณ์ที่เรามองไปข้างหน้า จึงมีความจำเป็นนะครับที่จะต้องออกมาตรการใหม่ที่จะมาตอบโจทย์นะครับในสภาวะปัจจุบันของเรา ซึ่งมาตรการที่จะคุยนะฮะ วันนี้ก็มี 2 เรื่องด้วยกันนะครับ เรื่องแรกนะฮะเหมือนที่บางท่านคงเห็นตามข่าวนะครับก็คือเป็นมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูนะฮะสำหรับผู้ประกอบธุรกิจ นะครับวงเงิน 250,000 ล้านนะครับเน้น SME ที่ถูกกระทบ จากวิกฤตแต่ยังมีศักยภาพนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาในการฟื้นนานนะครับซึ่งมาตรการนี้หลักๆนะครับที่ออกมาเราเน้นการปลดล็อกสำคัญสำคัญนะครับต่างๆนะครับจากมาตรการพรก.ครั้งก่อนหรือ soft loan นะครับ ให้สามารถช่วยให้ลูกหนี้ได้เข้าถึงนะครับได้มากขึ้น ซึ่งล็อกสำคัญสำคัญที่ปลดมีอะไรบ้าง 1. เป็นการขยายนะฮะขอบเขตของลูกหนี้ที่สามารถเข้าถึงได้ 2. ขยายเวลานะครับให้ยาวขึ้น 3. ขยายวงเงินนะครับ 4. กำหนดดอกเบี้ยให้เหมาะสมนะครับเอื้อนะฮะต่อการปล่อยสินเชื่อแล้ว 5. ขยายการชดเชยนะครับให้รองรับความเสี่ยงนะฮะที่สูงขึ้น มาตรการชุดที่2นะครับเป็นมาตรการที่เราเรียกว่าพักทรัพย์ พักหนี้นะครับหรือที่ตามข่าวที่ลงกันแต่ เรียกกันว่าโกดังพักหนี้นะฮะแต่อยากจะให้ใช้คำพักทรัพย์พักหนี้นะฮะฟังดูน่าจะเหมาะสมกว่า ซึ่งเป็นมาตรการที่จะให้ลูกหนี้นะครับมีการตีโอนทรัพย์นะครับโดยมีสิทธิ์ซื้อคืนกลับในราคาตีโอนนะครับบวก carrying cost เนี่ยนะครับ ซึ่งประโยชน์นะฮะก็จะเป็นการที่ 1. ลดภาระให้กับลูกหนี้นะครับ 2. ให้โอกาสลูกหนี้นะฮะ กลับมาได้นะฮะซื้อกลับมาได้นะครับ 3. ลดความเสี่ยงที่จะเกิดเรื่องของ fire sale นะครับขายทรัพย์สินในราคาที่ ถูกเกินไปนะครับ แล้วสุดท้ายนะครับ มีโอกาสให้กลับมานะฮะ operate ได้นะฮะดำเนินการได้ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้ก็จะช่วยเรื่องของการจ้างงานและเรื่องต่างๆซึ่งในทั้งสองมาตรการนี้แนวทางที่เรา เซตไว้นะครับ เพื่อจะปรับปรุงนะฮะ จากเดิมเราเน้นการออกมาตรการให้มีความยืดหยุ่นนะครับมากขึ้น รองรับความไม่แน่นอนนะฮะที่ยังมีอยู่ เราออกแบบนะฮะอย่างที่ให้มีความ สามารถในการปรับเปลี่ยนอะไรต่างๆนะครับตามสถานการณ์ที่เหมาะสมได้นะสองนะครับเราทำให้ครอบคลุมนะฮะปัญหาที่หลากหลายมากขึ้นนะครับและแก้ปัญหาให้ตรงจุดมากขึ้นนะตัวอย่างอย่างเช่นโครงการพักทรัพย์ที่ได้เล่าไป แล้วสุดท้ายที่สำคัญชัดๆนะครับก็คือยาวขึ้น ยาวขึ้นตาม การที่เรามองว่าสถานการณ์การฟื้นตัวจะใช้เวลานะครับนานก่อนโดยเฉพาะในบาง sector ก่อนที่จะกลับมาสู่สภาวะ ปกติอีกทีหนึ่งนะฮะ จากเดิมนะครับมาตรการเดิมพรก.เดิมที่ออกไป สินเชื่อนะครับมีอายุ 2 ปีค้ำ2 ปี รอบนี้สินเชื่อ 5 ปีค้ำยาวถึง 10 ปีนะฮะรองรับเรื่องของการไม่ใช่เฉพาะเรื่องของการเยียวยาพยุงระยะสั้น แต่รองรับเวลาเพื่อจะให้กิจการนะฮะสามารถที่จะปรับตัวนะครับและรองรับสถานการณ์ ภายหลังโควิดได้ครับ มาตรการที่ออกนะฮะ เน้น นะครับเป็นการปิดแกป สำคัญสำคัญที่ยังมีอยู่นะครับเช่นว่าถ้าเราดูตอนนี้ในภาพรวมนะครับของสินเชื่อ เราจะเห็นว่าสินเชื่อรายย่อยจริงๆก็ยังโตอยู่นะครับที่ผ่านมาก็โตอยู่ประมาณ 4% นะครับเทียบปีต่อปีนะฮะสินเชื่อ large corporate คือบริษัทขนาดใหญ่นะฮะก็ยังโตอยู่นะครับ ที่ผ่านมาก็โต 10 กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะต่อปีเช่นเดียวกัน แต่สินเชื่อที่ไม่โตสินเชื่อที่มีการหดตัวคือสินเชื่อ SME แล้วเราก็เห็นว่ากลไกตลาดเนี่ยยังทำงานอยู่สำหรับรายย่อยกับสำหรับพวก large corp แต่ตัวที่เป็นปัญหาเนี่ยก็คือสินเชื่อ SME ก็เป็นที่มาของทำไมมาตรการวันนี้นะฮะในเรื่องของสินเชื่อเน้นนะครับ เรื่องของ SME แล้วก็พยายามที่จะปลดล็อกนะครับเรื่องของพรก. Soft Loan อันเดิม เพื่อจะแก้ไขปัญหาการเติบโต เพื่อจะให้มีการสินเชื่อของ SME ที่เติบโตได้นะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มาตรการ พักทรัพย์พักหนี้นะครับก็เป็นการปิดแกปที่สำคัญอยู่นะครับ ที่ผ่านมานะฮะทางธนาคารแห่งประเทศไทยก็เน้นเรื่องมาตรการของการปรับโครงสร้างหนี้อะไรต่างๆนะครับเพื่อที่จะช่วยนะฮะลูกหนี้ที่ประสบปัญหาอะไรต่างๆแต่ก็ต้องยอมรับนะครับว่ามาตรการพัก หรือมาตรการปรับโครงสร้างหนี้ต่างๆบางทีก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับสำหรับสถานการณ์ในบาง sector นะหรือบาง ลูกค้าบางกลุ่มนะที่เจอปัญหาที่ใช้เวลาการฟื้นตัวยาวนานมาก ลูกค้าบางรายอาจจะไม่มีรายได้เลยนะครับเลยการที่จะพักหนี้นะฮะเฉยๆขณะที่ดอกยังวิ่งอยู่ก็ไม่ได้ตอบโจทย์เขาปรับโครงสร้างหนี้ก็มีข้อจำกัดอะไรต่างๆคำตอบที่อาจจะตอบโจทย์เขาได้ตรงกว่าก็คือเรื่องของมาตรการที่ออกวันนี้คือมาตรการพักทรัพย์ พักหนี้ก็คือเป็นการตีโอนทรัพย์ไปเลยนะครับ เพื่อที่จะลดภาระนะฮะแต่ให้โอกาสนะฮะลูกหนี้ในการที่จะกลับซื้อคืนเข้ามาก็เป็นตัวอย่างของการที่เห็นว่าให้เห็นว่ามาตรการวันนี้เป็นการปิดแกปนะฮะจากของที่ ยังมีอยู่ ซึ่งการปิดแกปเนี่ยก็สะท้อนอีกว่ามาตรการที่ออกเนี่ย ไม่ได้เป็นมาตรการที่จะ ครอบคลุมทุกอย่างกับทุกคนนะครับแต่เป็นมาตรการที่ปิดแกปนะฮะที่มีอยู่ มาตรการที่ออกนะฮะก็ต้องดูควบคู่ไปกับมาตรการที่ออกใหม่ก็ต้องดูไปควบคู่กับมาตรการที่มีอยู่แล้วนะครับบางเรื่องที่ลูกหนี้ลูกค้าอาจจะเข้าถึงมาตรการชุดนี้ไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าเราลืมเขานะฮะแต่จริงๆเรามีมาตรการอื่นนะครับที่รองรับเขานะครับตัวอย่างเช่นนะครับอย่างรายย่อยนะครับอย่างรายย่อยนะฮะที่มีปัญหาหนี้นะฮะจ่ายหนี้ไม่ได้นะฮะเราก็มีมาตรการปรับโครงสร้างหนี้นะครับต่างๆรองรับนะครับถ้า จ่ายหนี้ไม่ได้มีการผิดนัดก็มีมาตรการผิดนัดชำระหนี้นะรองรับแล้วก็สุดท้ายนะถ้ามีปัญหาจริงๆก็มีกระบวนการ เรื่องของไกล่เกลี่ยหนี้ที่จะช่วยนะครับ ก็เลยถึงแม้นะครับรายย่อยไม่ได้เป็นเป้านะฮะของมาตรการวันนี้ที่จะคุยกันนะฮะแต่ว่าไม่ได้หมายความว่าเราลืมนะครับเรื่องของกลุ่มอื่นๆนะครับเช่นรายย่อยมีมาตรการอื่นที่รองรับอยู่ ประเด็นสุดท้ายที่อยากจะกล่าวก็คือว่าที่ผมพูดมา ใช้เวลายาวนานไปหน่อยเป็นการพูดถึงเรื่องของรูปแบบนะฮะรูปแบบคือการออกแบบของมาตรการเรื่องดีไซน์ของมาตรการแต่เราก็ทราบดีว่าบ้านเราเนี่ยหลายทีเนี่ยมาตรการที่มันไม่ประสบความสำเร็จเนี่ยมันไม่ได้มาจากการ ออกแบบหรือรูปแบบแต่มาจากปัญหาของการจัดการนะฮะหรือปัญหาของ implementation ข้อดีนะครับของรอบนี้นะครับผมว่า ต้องขอบคุณนะหน่วยงานทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องที่เราใช้เวลา นะครับนาน พูด คุย ฟังนะฮะที่สำคัญฟังนะครับเพื่อที่จะเข้าใจนะฮะว่าปัญหาจริงๆเนี่ยอยู่ตรงไหนเพื่อจะตอบโจทย์ให้ถูกที่นะครับถูกทางนะครับแล้วก็หาวิธีที่จะประสานนะครับประโยชน์ร่วมนะครับและใช้กลไกตลาดให้เป็นประโยชน์ที่สุดนะครับ เพื่อจะแก้ปัญหาของส่วนรวมนะครับซึ่งทำให้ผมนะครับมั่นใจนะครับว่าการ execution การจัดการการ implement ของมาตรการนี้นะฮะน่าจะประสบความสำเร็จได้ดีนะครับและเชื่อว่าทำให้มั่นใจเชื่อว่าเราจะสามารถดำเนินการ ได้อย่างจริงนะครับภายในเดือนพฤษภาคมครับขอบคุณมากครับ
ค่ะขออนุญาต เรียนต่อเลยนะคะในเรื่องของมาตรการนี้นะคะทางกระทรวงการคลังนะคะทางรัฐบาลก็มองว่าถึงแม้ว่าเศรษฐกิจเนี่ยจะมีแนวโน้มทิศทางที่ดีขึ้นนะคะอย่างที่ท่านผู้ว่าได้เรียนแล้วเนี่ยแต่ว่าภายใต้ภาวะเศรษฐกิจเนี่ยก็ยังมีความไม่แน่นอนนะคะจากการแพร่ระบาดของโรค COVID-19 นี้นะคะทางรัฐบาลก็เห็นถึงความเร่งด่วนในการที่จะช่วยเหลือฟื้นฟูภาคธุรกิจที่มีความเสี่ยงด้านเครดิตที่ปรับตัวสูงขึ้นโดยกระทรวงการคลังก็ได้ร่วมกับทางธนาคารแห่งประเทศไทยในการกำหนดมาตรการช่วยเหลือฟื้นฟู ผู้ประกอบธุรกิจ เพื่อที่จะลดผลกระทบแล้วก็ป้องกันและบรรเทาปัญหาในภาคธุรกิจที่อาจจะส่งผลลบต่อความเป็นอยู่ของประชาชนและการเจริญเติบโตทางเศรษฐกิจของประเทศนะคะในครั้งนี้ก็ผ่านมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูและมาตรการพักทรัพย์พักหนี้นะคะในส่วนที่เกี่ยวข้องกับกระทรวงการคลังในมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูนั้นเนี่ยก็ได้มีการกำหนดให้มีกลไกการค้ำประกันสินเชื่อเพื่อแบ่งรับความเสี่ยงของผู้ประกอบธุรกิจให้สามารถเข้าถึงสภาพคล่องและแหล่งทุนได้อย่างทั่วถึงแล้วก็เพียงพอยิ่งขึ้นนะคะซึ่งกระทรวงการคลังแล้วก็ธนาคารแห่งประเทศไทยก็จะได้ออกประกาศกำหนดหลักเกณฑ์และวิธีการและเงื่อนไขของกลไกการค้ำประกันซึ่งมีวงเงินรวม 250,000 ล้านบาทนี้นะคะโดยคำนึงถึงประโยชน์ของผู้ประกอบธุรกิจเป็นหลัก โดยกลไกการค้ำประกันนี้จะดำเนินการผ่านบรรษัทประกันสินเชื่ออุตสาหกรรมขนาดย่อมนะคะมีระยะเวลาค้ำประกันไม่เกิน10ปีแล้วก็อย่างที่ท่านผู้ว่าได้เรียนนะคะภาระชดเชยค้ำประกันนะคะในครั้งนี้สูงสุดร้อยละ40ของวงเงินสินเชื่อภายใต้โครงการนี้นะคะ ในส่วนนี้เนี่ยทางรัฐบาลจะชดเชยค่าธรรมเนียมในเรื่องของการค้ำประกัน เฉลี่ยนะคะไม่เกินร้อยละ 3.5 ต่อปี สำหรับในเรื่องของการกำหนดสิทธิประโยชน์ทางภาษีแล้วก็ค่าธรรมเนียมเพื่อลดต้นทุนนะคะและสนับสนุนการดำเนินการของมาตรการดังกล่าวนี้จะดำเนินการโดยทั้งกระทรวงมหาดไทยแล้วก็กระทรวงการคลังนะคะโดยในส่วนของมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูเพื่อสนับสนุนสินเชื่อให้แก่ผู้ประกอบธุรกิจนั้นกระทรวงมหาดไทยจะลดหย่อนค่าธรรมเนียมจดจำนองหลักประกันเหลือร้อยละ 0.01 นะคะ สำหรับมาตรการ Asset Warehousing หรือมาตรการพักทรัพย์พักหนี้ที่มีวงเงิน 100,000 ล้านบาทนะคะกระทรวงการคลังจะให้สิทธิประโยชน์ทางภาษีที่เกี่ยวข้องกับการตีโอนทรัพย์ระหว่างสถาบันการเงินกับผู้ประกอบธุรกิจแล้วก็ทางกระทรวงมหาดไทยก็จะลดหย่อนค่าธรรมเนียมการโอนจากผู้ประกอบธุรกิจให้สถาบันการเงินเหลือร้อยละ 0.01 เช่นกันนะคะนอกจากนี้กระทรวงมหาดไทยจะลดหย่อนค่าธรรมเนียมการโอนและการจดจำนองให้ผู้ประกอบธุรกิจกรณีที่ซื้อทรัพย์สินนั้นคืนจากสถาบันการเงินให้เหลือร้อยละ 0.01 ด้วยค่ะ ในส่วนนี้เนี่ยกระทรวงการคลังก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะได้รับความร่วมมือจากสถาบันการเงินในการช่วยเหลือลูกหนี้แล้วก็ส่งผลให้เศรษฐกิจของประเทศฟื้นตัวนะคะปรับตัวรองรับการเปลี่ยนแปลงของสภาวะเศรษฐกิจโลกภายหลังจากที่การแพร่ระบาดของ COVID-19 คลี่คลายลงและเศรษฐกิจจะสามารถกลับมาเติบโตได้อย่างเต็มศักยภาพค่ะ
ครับ ครับก็ ต้องถือว่าเป็น ความคืบหน้าแล้วก็ข่าวดีนะครับในการจัดทำมาตรการช่วยเหลือฟื้นฟู ผู้ประกอบธุรกิจในครั้งนี้ โดยที่ทั้งทางภาครัฐโดยกระทรวงการคลังและธนาคารแห่งประเทศไทย ภาคสถาบันการเงินนะครับแล้วก็ภาคเอกชนได้ร่วมกันรับฟังความคิดเห็นของผู้ประกอบการภาคเอกชน อย่างใกล้ชิดดังที่ท่านผู้ว่าการธนาคารแห่งประเทศไทยได้กล่าวไว้ก่อนหน้านี้นะครับ เพื่อให้เข้าใจถึงปัญหาและทำให้สามารถ Come up with ตัวมาตรการที่สามารถช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจได้อย่างตรงจุด โดยคำนึงถึงความกังวลของสถาบันการเงิน เสถียรภาพของระบบ ต้นทุนของระบบ และการตอบโจทย์ของภาครัฐ ในการดูแลเศรษฐกิจเพื่อให้ขับเคลื่อนต่อไปได้ในสภาวะวิกฤต นำมาสู่การจัดทำมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบธุรกิจเพิ่มเติม 2 มาตรการ ในวันนี้นะครับ มาตรการที่ 1ที่เรียกว่าสินเชื่อฟื้นฟู ก็จะขยายขอบเขตเพื่อให้ครอบคลุมทั้งลูกหนี้รายเดิมและรายใหม่ และครอบคลุมทั้งการเสริมสภาพคล่องและการลงทุน เพื่อกลับมาทำธุรกิจตามปกติ ที่เราเรียกว่าช่วง Revive หรือ Restart นะครับ วงเงินสนับสนุนดูแลสินทรัพย์สำหรับธุรกิจโรงแรมและธุรกิจอื่นๆในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 อย่างรุนแรง และประสงค์จะหยุดดำเนินธุรกิจ หรือหยุดดำเนินกิจการชั่วคราว โดยภาครัฐได้ปรับปรุงเงื่อนไขต่างๆ เพื่อให้ผู้ประกอบการที่มีศักยภาพ แต่ต้องการหยุดพักหรือกลับมาเริ่มต้นใหม่ ในช่วงนี้นะครับ สามารถเข้าถึงวงเงินสินเชื่อได้สะดวกแล้วก็มากขึ้น มาตรการที่ 2 ที่เรียกว่าโครงการพักทรัพย์พักหนี้ หรือมาตรการสนับสนุนการรับโอนทรัพย์ชำระหนี้ และให้สิทธิ์ลูกหนี้ซื้อคืน อันนี้เป็นโครงการภาคสมัครใจนะครับ เพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจโรงแรม และธุรกิจในพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจาก COVID-19 อย่างรุนแรงเท่านั้นนะครับ ซึ่งต้องเป็นกิจการที่มีศักยภาพ แต่ยังไม่สามารถฟื้นตัวได้ในระยะเวลาอันสั้น โดยให้ผู้ประกอบการสามารถหยุดการดำเนินกิจการได้ชั่วคราว ด้วยการโอนทรัพย์เป็นหลักประกันไว้กับธนาคาร เพื่อรับสิทธิ์ในการขยายการชำระหนี้ระยะยาว รอเศรษฐกิจฟื้นตัว โดยไม่สูญเสียกิจการไป ซึ่งจะมีสินเชื่อพิเศษสนับสนุนจากภาครัฐสำหรับในการดูแลทรัพย์ที่อยู่ในโครงการ มาตรการนี้อยู่ภายใต้หลักการการบริหารจัดการสินทรัพย์ ด้อยคุณภาพอย่างเป็นระบบนะครับ เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ได้ตรงตามสถานะของธุรกิจ ควบคู่ไปกับการรักษาเสถียรภาพของสถาบันการเงิน สมาคมธนาคารไทยและธนาคารสมาชิกมีความตั้งใจและความพร้อมในการดำเนินการ มาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการธุรกิจ ตามมาตรการใหม่ที่ทางรัฐได้ประกาศในวันนี้นะครับ และจะติดตามสถานการณ์ของลูกหนี้อย่างใกล้ชิด ให้สามารถช่วยเหลือลูกค้า ได้ทันท่วงทีแก้ปัญหาได้ตรงจุด เพื่อช่วยประคับประคองภาคธุรกิจไทย ให้สามารถอยู่รอดในช่วงที่เศรษฐกิจอยู่ในช่วงรอการฟื้นตัว และกลับมาดำเนินธุรกิจ เพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนต่อไปในอนาคตขอบคุณครับ
ครับก็ในนามของ สมาคมสถาบันการเงินของรัฐนะครับก็ต้องขอบคุณทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับที่เมื่อกี้ทางท่านผู้ว่าก็ได้เรียนแล้วว่าก็ได้ฟัง voice จากทางของแบงก์รัฐนะครับเรื่องของข้อขัดข้องต่างๆในการดำเนินการที่ผ่านมาซึ่งตัวมาตรการทั้งสองมาตรการในวันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นมาตรการสินเชื่อฟื้นฟูซึ่งวงเงิน 250,000 ล้านนะครับรวมถึงมาตรการพักทรัพย์พักหนี้เนี่ยออกมาก็ในส่วนของลูกค้าของแบงก์รัฐเนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะได้รับประโยชน์สูงเพราะว่ากลุ่มลูกค้าเราจะเป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่ค่อยแข็งแรงนะครับเพราะอยู่ในภาวะปกติก็เป็นกลุ่มที่กำลังจะปีนภูเขาขึ้นไปให้แข็งแรงแหละนะครับแต่ว่าด้วยผลกระทบจากโควิดก็ทำให้เอียงไปบ้างนะครับครั้งนี้มาตรการทั้งสองอย่างที่ออกมาเนี่ยในส่วนของแบงก์รัฐเองมาตรการที่1ก็มีทางบสย.เข้าไปช่วยค้ำประกันนะครับก็ทำให้เกิดความมั่นใจขึ้นทางแบงก์ชาติก็ให้วงเงินที่จะลดภาระ cost ของแบงก์รัฐนะครับซึ่ง cost ก็ค่อนข้างสูงอยู่แล้วเพราะว่าเราเป็นรายย่อยมากๆนะครับแล้วก็กลุ่มของมาตรการพักทรัพย์พักหนี้เนี่ยก็ทำให้ลูกค้าของแบงก์รัฐซึ่งมีโอกาสง่ายมากที่จะสูญเสียความเป็นเจ้าของของธุรกิจของเขานะครับหลักประกันที่เขาสร้างขึ้นมาเนี่ยก็สามารถที่จะมีระยะเวลาในการที่จะบรรเทาผลกระทบจากการ เกิดโควิดแล้วก็มาตรการที่เศรษฐกิจค่อยๆฟื้นตัวนะครับดังนั้นจากนี้ไปก็เมื่อก่อนมาก็ MD แบงก์รัฐทั้งหมดก็ได้มี conference call กันแล้วนะครับในการที่จะต้องเตรียม verify ข้อมูลลูกค้าของเรานะครับโดยเฉพาะ เส้น ขีดเส้นที่ 28 กุมภาพันธ์ว่าใครบ้างนะครับที่จะเข้ามาตรการได้ใครบ้างที่อาจจะเข้ามาตรการไม่ได้ก็เราก็ต้องเข้าไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็อย่างที่เรียนว่าเป็นภาคสมัครใจซึ่งแบงก์รัฐทุกแบงก์ก็ยินดีที่จะสนับสนุนมาตรการของแบงก์ชาติครั้งนี้อย่างเต็มที่นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งลูกค้าของเราซึ่งจะได้รับประโยชน์อย่างมากจากมาตรการที่ออกในวันนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับ ก็ เมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกไปแล้วนะครับว่าเรื่องการฟื้นตัวของเศรษฐกิจคงอีกสักพักหนึ่งนะครับ แต่พวกเราภาคเอกชนคอยไม่ได้นะครับก็อยากจะทำอย่างไรให้เศรษฐกิจกลับมาโดยเร็วนะครับ มาตรการเดิมๆที่ออกมาก็ดูแล้วก็ไม่เหมาะสมสถานการณ์นะครับ พวกเราก็เห็นความตั้งใจ ของภาครัฐโดยเฉพาะทางด้านกระทรวงการคลังและก็ธนาคารประเทศไทยนะครับที่ออกมาตรการต่างๆออกมาช่วยเหลือภาคเศรษฐกิจอย่างต่อเนื่องนะครับ ก็เราขอขอบคุณที่ได้รับฟัง นะครับแล้วก็ความเห็นต่างๆที่ภาคธุรกิจของพวกเราได้เสนอแนะหลายๆทางกับนโยบายเดิมนะครับแต่ตอนนี้ดีขึ้นมากนะครับ เราเห็นเอา นโยบายต่างๆที่เราคอมเมนต์ไปนะครับก็ออกมา ออกแบบมาตรการใหม่ๆที่ออกมาวันนี้นะครับทั้งด้านการสนับสนุนสภาพการคล่อง สำหรับกิจการ SME ให้ช่วยสามารถพยุงการจ้างงานก็ตามแล้วก็โครงการพักหนี้ นะครับพักทรัพย์พักหนี้สำหรับกลุ่มธุรกิจที่รับผลกระทบหนักนะครับโดยเฉพาะด้าน service ต่างๆพวกนี้นะครับ ให้มีโอกาสรักษากิจการของเขาแล้วกลับมาฟื้นตัวได้เร็วๆนะครับ ก็คือซื้อกลับกิจการเขากลับคืนมาได้นะครับเมื่อกี้ท่านผู้ว่าบอกแล้วลดความเสี่ยงขายถูกเกินไปนะครับก็คิดว่าอันนี้เป็นประโยชน์ จากนี้ต้นไปคิดว่าเรื่อง execution เป็นเรื่องสำคัญมากเรื่องการสื่อสารทำยังไงต่อนะครับให้เกิดผลตามที่วางแผนเอาไว้ขอบคุณมากครับ
ก่อนอื่นต้อง <coughs> ขอขอบคุณผู้เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับด้วยความจริงใจว่าจริงแล้วเนี่ยต้องขอขอบคุณทั้งทางธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับแล้วก็ทางกระทรวงคลังแล้วก็ผู้เกี่ยวข้องทั้งหมด มาตรการต่างๆอย่างเช่นที่คุณกลินได้พูดนะครับว่าเป็นการตอบโจทย์ภาคเอกชนจริงๆในกกล.เราเนี่ยพยายามเสนอเรื่องนี้มาหลายครั้งแล้วก็ต้องยอมรับว่าครั้งนี้เนี่ย เราต้องขอบคุณนะครับเพราะว่าทั้งสองมาตรการเป็นการช่วยการปลดล็อกอย่างจริงจังนะครับไม่ว่าจะเป็นลูกหนี้เดิมที่มีปัญหาและเฉพาะลูกหนี้ใหม่ซึ่งกำลังมีปัญหาเนี่ยก็มีแนวทางในการแก้ไขต้องยอมรับว่าที่ผ่านมาเนี่ยคนที่มีปัญหาไม่ใช่ลูกหนี้แบงก์เดิมเท่านั้นคนที่ไม่เป็นหนี้แบงก์เลยก็มีปัญหาเพราะเขาเองเนี่ยไม่เคยเป็นหนี้แบงก์เพราะเขาเองคิดว่า รายได้เขาจะเข้ามาตามระบบของเขา ก่อนโควิดเนี่ยเขาจะไม่มีปัญหาแล้วเขาเลยพยายามจะไม่ใช้หนี้แบงก์เลยนะครับไม่ใช่ พอมีปัญหาทำให้ทุกอย่างของเขา shutdown หมดค่าจ้างแรงงานก็ต้องจ่ายนะครับค่าโรงแรมค่าที่เช่าทั้งหลายที่ทั้งหมดก็ต้องจ่ายเกิดขึ้นทำให้เขาขาดสภาพคล่องโครงการนี้ก็ยังมีเรื่องของลูกหนี้รายใหม่ซึ่งไม่เคยเป็นหนี้แบงก์ก็มีเปิดโอกาสให้เพราะมีหลายหลายคนเป็นอย่างนั้นจริงๆโดยเฉพาะ SME ผมว่ากว่าครึ่งของ SME เนี่ย หลีกเลี่ยงการใช้แบงก์ถ้าเป็นไปได้นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้ก็คือเป็นส่วนที่ในการแก้ปัญหาโดยเฉพาะเรื่องของ โครงการของ พักทรัพย์พักหนี้นะครับอันนี้ก็คิดว่าน่าจะไม่เกี่ยวไม่ใช่โรงแรมอย่างเดียวรวมทั้งอุตสาหกรรมทุกอุตสาหกรรมด้วยนะครับโครงการนี้จะช่วยทั้งอุตสาหกรรมรายกลางรายใหญ่ที่มีปัญหาอยู่รวมทั้งรายย่อยด้วยไม่ใช่เฉพาะรายย่อยอย่างเดียวอันนี้ก็ต้องขอบคุณนะครับคิดได้ครอบเลยครับรวมทั้งค่าธรรมเนียมต่างๆการลดหย่อนค่าธรรมเนียมการจดจำนองการโอนมาครบรูปหมดเลยต้องผมในนามของเอกชนต้องขอขอบคุณจริงๆนะครับแต่ท้ายนี้ก็ยังหวังว่าธนาคารของรัฐผมเชื่อมั่นว่าช่วยเต็มที่ก็ฝากด้วยธนาคารเอกชนก็เข้ามีโครงการดีๆอย่างนี้ก็อยากให้ธนาคารเอกชนเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมในการปล่อยกู้ในครั้งนี้นะครับเพื่อให้เกิดความเข้มแข็งและแข็งแรงสูงสุดนะครับผมเชื่อว่าการจ้างงานก็จะกลับเข้ามานะครับเศรษฐกิจเราก็จะฟื้นกลับเข้ามานะครับในส่วนต่างๆก็ต้องขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับครับสวัสดีครับ
ครับก็ขอขอบคุณทุกท่านอีกทีนะครับ ผมคิดว่าหัวใจตอนนี้ก็อยู่ถึงเรื่องของการจัดการนะฮะเรื่อง execution เรื่อง implementation นะครับพวกเราผมว่าทุกคนนะฮะที่อยู่ที่นี่เข้าใจดีว่า งานเรา ไม่ได้จบด้วยการขึ้นมาแถลงข่าวแต่จริงๆงานเราเพิ่งเริ่มนะครับหรือภารกิจเราเนี่ยจริงๆเพิ่งเริ่มด้วยตอนนี้นะครับ แล้วก็ ต่อไปนะฮะ ความสำเร็จของงานเนี่ยไม่ได้จะวัดนะฮะจะวัดจากการที่ว่ามาตรการเนี่ยมันประสบความสำเร็จในแง่ของเงินนะฮะต่างๆที่ออกไปแต่ไม่ใช่แค่ว่าเงินออกไปหรือเปล่าแต่ท้ายที่สุดสิ่งที่เราแคร์จริงๆนะฮะ ที่จะสะท้อนความสำเร็จของภารกิจกับงานเราก็คือว่า ลูกค้านะฮะลูกหนี้ที่พึงควรรอดเนี่ยนะครับรอดอย่างที่ควรจะเป็นด้วยหรือเปล่าครับก็ผมขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ